สวัสดีครับจากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันธุ์ไม้นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมมีเจ้าของสายพันธุ์ อีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับที่จะบอกได้เลยนะครับว่าอยากจะเปิดตัวแล้วนะครับในช่วงมกรานี้นะ เดี๋ยวใครที่ติดตามสองสายพันธุ์นี้นะครับก็เดี๋ยวติดตามราคาเปิดและต้นกล้าพันธุ์นี่คือตัวอย่างของจริงเลยนะกับ เจ้าของต้นเดี๋ยวพูดที่ชื่ออะไรครับผม
ครับผมสุปัญญาพันเพ็งครับ
ครับผม
จากสวนสุปันทุเรียนเมืองตราดครับหรือกุ๊กครับ
ครับ กุ๊กครับมีพันธุ์อะไรบ้างครับ
ที่จากกุ๊ก อ่าพันธุ์ที่สวนนะครับตอนนี้ที่จะมีเด่นๆขึ้นมาก็คือพันธุ์ทองหล่อกับพันธุ์นกขมิ้นนะครับ
ครับผมตัวไหนตัวไหนทองหล่อ
ตัวนี้ครับจะทองหล่อ
ตัวนี้ทองหล่ออ่าแล้วก็ตัวนี้ครับ
อันนี้นกขมิ้น
นกขมิ้นนะครับ
ครับ
นี่แหละไซส์ประมาณนี้แหละที่เรียกว่าเราจะเปิดตัวนะครับให้กับเพื่อนสมาชิกที่สนใจสั่งซื้อนะครับแต่ราคา ขอเปิดตัวช่วงมกรานะครับช่วงมกราใครสนใจคอยติดตามได้นะครับที่สวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ confirm เลยครับว่าของที่นี่ชัวร์แน่นอน
ครับ ของที่สวนลุงหมูป้าตุ้ยพันธุ์ไม้นี่คือจะเป็นสายพันธุ์ที่แท้และมาจากสวนสุปัน แท้ๆแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับการันตีโดยผมเองครับ
การันตีโดยเจ้าของ อ่าโอเค
<laughs>
มาพบกันครับกับสองสายพันธุ์นี้ทองหล่อและนกขมิ้น สวัสดีครับ